กระกระต่ายน้อยหรรษาตอนที่สิบสี่อืมฉันก็เดินทางมาไกลแล้วนะตอนนี้ก็จะเสียแล้วเนี่ย อืม อืมขอถอยดูหน่อยว่าไปไกลได้ไหนฮะอ้าวเกือบเกือบเฮ้ยระวังหน่อยนะ ฮะ ฮะ เกือบเกือบระวังสิว่าระวังก็คือระวัง เออ เออระวังสิโอ้ยเฮ้ยตำรวจ ไปเลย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  เรารีบไปแล้ว ตอนนี้เราใกล้เจอแล้ว เฮ้ยนี่มันตำรวจสวัสดิ์นี่นะ เอออย่าอย่าอย่าหยุดหยุดหยุด เออสวัสดิ์อย่าหยุดสวัสดิ์ทำไม เออ เออ เออชื่อสวัสดิ์ไม่ใช่สวัสดิ์เออเออเออโอ๊ยเออเออเออแก โอ้ย เออไปดาวอังคาร เออเราจะด้วยเราจะด้วยเราจะด้วยเออมันเลยเราจะด้วย เอากระต่ายมาสั่งแล้วนี่สิมาฉันก็อยู่ในรถเหมือนเดิมรถก็จะพังเหมือนเดิมลาลาลาทำไมเปิดคลิปมาทำไมต้องพูดคำนี้ด้วยอืม อะ ฮะเออเออระวังหน่อยนะ โอ้ต สวอโอ้สวอ เออ โอเค ไปต่อเออระวังเป็ดข้าม เออ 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 อ่า จะโดนจะโดนจะบิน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  บิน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 อ่า บินได้บินสมใจอ่ะ อืมแม่ เออ เอ๊ะฮะอะไรเนี่ยอ้าว ไอ้จริงๆเลย ข้ามไปให้ได้เออ ต้องข้ามไป ให้ได้ อ้าว ไปกัน กระต่ายน้อยหรรษาตอนที่สิบหก จะออกไปยังไงดีเนาะ อืมก็สูงเนี่ย เออ ที่แดงอยู่ในรถอยู่เลยก็ก็ ก็ไม่ตื่น ใช้เจ้านี่ขึ้นไปแล้วกัน นะเดี๋ยวเจ้าแดงมันก็ปีนขึ้นมาเองแหละ อืมอืม ดูน่ากินดี อืมเอ๊ะอย่าขวางทางเลยอ่ะ อืมแกหยุดเลย อืมแกกินอะไรเข้าไปเนี่ยเออ ฮะ อืม แดงมาทำไม อ่าแก รถนี่สิฉันก็จะขับแกอยู่ดีแหละไป อืม นะ อู้อู้ได้ไทยด้วย ไม่เห็นโลกไทยเลยเออดูบิ๊ก กระต่ายน้อยหรรษาตอนที่สิบเจ็ด มาถึงมี อี พี เท่าไหร่ โอ้ทุกคนอีกนานเลย อ่ามันจะจบ อืมตรงนั้นอะไรอ่ะ ฮ่า จอดก่อนละกัน นั่นอะไรเนาะ สีแดงอยู่ตรงนั้นฉันจะแรงมันตรงนั้นนี่แหละ แรงเลยเพื่อนอืม โอ้ย ฮะ อ่ะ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  ฮะ เออ เออ โอ้ย เออ เออกระเดิงไทย เออ ถูก ไปก็ได้ช่วยด้วย กระต่ายน้อยหรรษาเลยสิบแปด เอ๊ะ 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 เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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  อ้าตำรวจ เฮ้ย โอ้ย ตำไอ้สวัสดไอ้สวัสดสิอย่าเรียกกันมากัน ดูมตื้อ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  ตื้อตื้อตื้อเดเดขี้ยังมาเป็น กระดานหน้าสามที่สิบเก้า ตื้อตื้อ อืม อะไรเนี่ย อืมขี้อะไรจังเลยอืมแกไปขี้ในนั่นเหรอ เจ๊ เฮ้ยแกหนีไปซะ ออกสิเออ อืม หนีมียิงค่ะค่ะค่ะ ตำรวจไม่แก ไอ้เจ้าเวท เออสวอตเว้ย สวัสดไม่ใช่สวอต เออสวอต เออ อะไรอ่ะอ่าเออเจนนี่ก็สลอยเลย สลอยก็อะไรอะ ไม่รู้อะสลอยอะ แทนคำว่าอร่อย ไม่ใช่แทนคำว่าสุดยอด สลอย อืม เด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  เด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  เออ เดี๋ยวแล้วเนี่ย กระต่ายน้อยหรรษาตอนที่ยี่สิบ มวันนี้สนุกจังเลย อืมอะ ยางแบนเหรอ เนี่ย อืม ไปดูก่อนดีกว่า ฮะ อืม อืม อืมทำไมอ่ะ อืมนั่งอ่านหนังสือเล่นก่อนดีกว่า อืมนี่ไงขัดขัดขัด ขัดขัดขัด ขัดขัดขัดแล้วก็เรียง แล้วก็เอาออกมา ใส่อันใหม่เข้าไปแทน ฮะ อืม เอ่อ อืม อืม เฮ้ย อืม อืมอืมตื้อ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 เออ เออเออ ก็ยังหัวเราะได้ อ้าลอง กระต่ายน้อยหรรษาตอนที่ยี่สิบเอ็ด เออ อะไรเนี่ย โอ้โอ้ฮะ อืม ต้องใช้นี่ฮะเครื่องบิน ว้าวอ๋อ อืม เออ เออ ที่ ที่ เนี่ยเนี่ยเครื่องยนต์ใหม่ของนาย อืม โอ้นี่มันเครื่องยนต์เหรอเนี่ย โอ้เครื่องยนต์อะไรเอ๊ะ เอ้ามันจะเครื่องบินเลยเหรอ อืมแบบนี้นะ โอ้ใช่แล้ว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  อืมเออแบบนี้แหละที่ฉันจะชอบ เออ เออ นายยังรอดอยู่ไหมเออ อืม เออเข้าสวรรค์แล้ว เข้าสวรรค์แล้วกระต่ายน้อยสารเรนยี่ยี่สิบสอง เพื่อนฉันจะเป็นยังไงบ้างเนาะ เฮ้ยป่านนี้ฉันยังไม่ตื่นเลย อืม เออ สวัสดีอีกแล้วไปดีครับกลัวแล้วครับอืม เดี๋ยวไปเลย ไฟกันโฮ เตอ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 ยังแมนฮะ อืมทำได้ไงอ่ะ จ้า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 เออมันทำได้ไงจ้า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 เออมันทำได้ไง เพื่อนฉันฮะเอ๊ะเอ๊ะนารุโตะ ได้เลย ได้เลยหมดไหม อืม โอ้ย อืม หันตาฉันอยู่ อืม อืมขัดของข้าสบายใจ โอ้ฉันลูกซ่อมอยู่อีกแล้วเนี่ย อืมดูสวยสง่าเอี่ยมจริงๆสวัสดีค่ะ อืมอร่อย ปิดดีกว่า อืม เอ๊ะหมูนี่คือหมดอะไรนะโอ้หมดป้องกัน ว้าวและนี่คือโหมดแปรงฟัน โอ้ โอ้ ใช้ได้เลยนะเนี่ย สวยแล้ว สวยแล้ว อืม อืม จ้า ไปดีกว่า เหยียบได้ไหมล่ะ เออสวยจังเลยจ้า อืม อืม อืมเขาเป็นอะไร งั้น อืมวางไว้ตรงนี้ละกัน เขาก็เอาเองง่ำง่ำ อร่อย จุงเบย เออเออฉันเริ่มปวดขี้ขึ้นมาแล้วสิอ้าเข้าน้ำน้ำชายน้ำหญิง อืม อืม อืมเข้า อืม อืม เออ เออคิดว่าฉันเจ็บนั่นเหรอ เดี๋ยวเฮ้ยมันหายไปไหนอะ ตัวพลังแห่งตัวตนอย่าอ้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 า เออยิงยิง ยิงไง กระต่ายน้อยหรรษาตอนนี้สิมา อืมได้ไงกดมือเข้าตัว อ้าพันตัวก่อน อืมพันตัวสี่ตัว ให้ตำรวจไม่จับเราได้ อืมคุณ อืม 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 เอาให้ขอค้นตัวหน่อยเออหยุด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  โอ้ยหยุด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  อืมออกมาเลย เวลาไปอยู่ไหนอี อี เออ อืม มาไปกันก่อนเยี่ยม เยี่ยม โอ้รอดสักที ฮะ อ้า กระต่ายน้อยหรรษาตอนนี้ยี่สิบหก เออหนีก่อน เดี๋ยวค่ะอย่าทำอะไรออกได้ไปบ้ากัน ตำรวจป้องกันอย่างนี้ด้วยเหรอ แก เออ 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 มา เออเออเออ หยุดเลยเออฉันกลัวแล้ว โอ๊ยไม่นะ ว้าว ฮะฮะ ฮะ อืมอู้ สวยดีฮะ ไปได้แล้ว อืม น้องสาวโอ้ย อืม ตอนนี้จะมืดแล้วนะเนี่ย หัวค่ำแล้ว จะเงืองแล้วสิ จบซีซั่น อาจจะจบได้